แบบบางทีคุยกับแม่นะบางทีลืมตาขึ้นมาคุยบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยทีแม่ก็เลยหลับอยู่ไม่รู้เรื่องเลยครับ
แต่หลับอยู่
แม่ก็เลยถามแกล้งถามว่า หวยออกอะไร
แล้วเราพูด
ลอตเตอรี่ออกอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราตอบว่า
จะบ้าเหรอจะไปรู้ได้ยังไง หลับอยู่แล้วลุกขึ้นมาจะเดินไปอะไรอย่างเงี้ยแม่เขาก็ต้องเรียกกลับมา
บางทีเดินเลยเหรอ
เดินเลยครับ
เดินไปปั๊บไปหน้าหมู่บ้านเจอยาม
ต้องระวังนะพี่อะไร
และตะซอย
ยามบอกทานแล้ว
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สอนพี่นี่เดี๋ยวพี่เอาไปใช้นะอะไรนะ มันคืออะไรฮะ ไม่เห็นนะไม่เห็น
เอาเท่าที่ทำได้
เอาเท่าที่ทำได้